สวัสดีค่ะคุณปู่ด้วยนะ เออ ปู่ยังไม่เห็น ใกล้คุณปู่เกี่ยวหญ้าให้อยู่นั่น สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีจ้า โอ้ เก่งกันนี่แหม มาอยู่ มา มา เดินมานี่มา เดินมา เดินมา มาทางนี้ มาทางนี้ มายืนอยู่ตรงนี้ ฮะ อันมันสีลานเนี่ย
ถือไว้ใกล้ๆ ก่อน เดี๋ยวมันแย่งเอา
เอาแล้ว เอาแล้ว มันกินแล้ว คอมันยาว เห็นไหม นั่น เอาอีก เอามาให้มันอีกแล้ว
นี่ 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 มานี่
แหลมอ้อม
มา มานี่ มาตรงนี้แล้ว
นี่หลามากๆ ไม่กินดอกหญ้า
นี่หลามากๆ ไม่กิน
ได้กินหญ้าย้อนออมสินเนี่ย
โอ้ย ให้กินสามเทื่อสี่เทื่อพุ้นเนาะ เล็มหญ้า